วีดักสวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ นินจะมาทำวิดีโอเปิดกระเป๋านักเรียนนอกค่ะ ซึ่งก็ เป็นวิดีโอแรกของ channel นี้เลยนะคะ ซึ่งก็ คือที่ทำวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรกคืออยากจะแนะว่าคุณเป็นนักเรียนนอกคุณจะต้อง ใช้ของประมาณไหนซื้อของยังไงอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ซึ่งก็มีของหลายชิ้นที่จำเป็นสำหรับนักเรียนนอกที่จะต้องพกไว้ในกระเป๋า ซึ่ง จะบอกว่า กระเป๋าใบเนี้ย หนักมาก จริงๆ เห็นมันใบแค่นี้ก็เถอะมันหนักมากจริงๆค่ะ ซึ่งอยากจะบอกว่า ทำไมพี่คะทำไมกระเป๋าพี่มันเป็นลายแบบโอ้โหลายดอกมงดอกไม้อะไรเต็มไปหมด ทำไมเขาไม่ว่าเหรอคะ น้องคะที่นี่ไม่ใช่ที่ไทยนะคะ ที่เราจะแบบประมาณว่า ห้ามใช้กระเป๋าแบบที่มันเป็นลายอะไรอย่างเงี้ย ต้องเป็นสีดำเท่านั้น plain plain ที่นี่จะใช้ยังไงก็ได้ ลายอะไรคุณก็ใช้ไปเถอะนะ เขาไม่แคร์หรอกเท่าไหร่ ซึ่งใครอยากรู้ไหมอันนี้คือยี่ห้อ Steve Madden แต่ไม่ได้ซื้อที่ช็อปเขาซื้อที่ร้านอื่นอะร้าน Ross คือมันลดราคานะ เลยซื้อมา โอเค อย่าเพิ่งพูดมากเรามาดูกันเลยดีกว่า นะคะ จริงๆแล้วกระเป๋าอันเนี้ยเป็นกระเป๋าที่มีช่องน้อยนะคะ มีประมาณ3ช่องก็คือช่องใหญ่ ช่องใหญ่ช่องหน้าแล้วก็ช่องด้านในของช่องใหญ่อีกทีหนึ่งเป็นช่องเล็กๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันเลย ข้างในเป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะ จัดของไว้ หนักจริงๆนะ ถือนี่มือแทบซดอะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ว่ามีอะไรในกระเป๋าบ้างนะคะ เริ่มจากสิ่งแรก แฟ้มค่ะ เป็นแฟ้มริคาคุมะ ซึ่ง จะบอกทำไม จริงๆไม่ได้อะไรเลยนะ แต่คือแบบ ก็เน้นมีแฟ้มอยู่แฟ้มเดียวนะคะ ก็คือใส่ทุกอย่างไว้ในนี้ เน้นคิดว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะต้องซื้ออีกแฟ้มหนึ่งแล้ว เพราะว่า มันเริ่มมึนงงแล้ว คือจะต้องแยกระหว่างแบบงานเอกสารใส่ตรงนี้ การบ้านใส่อีกแฟ้มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งอันนี้มันเริ่ม ไอ้นี่แหละ เริ่มบานแล้ว เดี๋ยวต้องซื้ออีกอันนึง เดี๋ยวมันพังก่อนอะไรอย่างงี้ โอเค และหลังจากนั้นนินก็มี ไอ้นี่ค่ะ สมุดโน้ตนั่นเอง นะคะ เป็นสมุดโน้ตแบบนี้ ซึ่งถามว่าพี่คะทำไมมันเป็นสีสี ทำไมพี่ไม่มีโรงเรียนพี่ไม่มีสมุดโน้ตแจกให้เหรอคะ ไม่มีความจำเป็นค่ะน้อง สมุดโน้ตที่นี่ไม่มีนโยบายการแจกสมุดให้นะคะ ไม่มีนะคะ สิ่งเดียวที่คุณจะได้รับแจกก็คือใบไอเนี่ย school calendar ที่มันเป็นแบบหนังสือ เป็นสมุดเล่มเล็กๆ แล้วก็จะบอกว่ากิจกรรมโรงเรียนเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ แต่โรงเรียนเรามันเล็กไงเลยไม่มี อันนี้ก็เป็นสมุดโน้ตนะคะ ที่ เล่มเนี่ยค่อนข้างใหญ่มาก เล่มบางทีมันแบบ แต่ว่ามันก็คุ้มนะ เพราะว่าอันเนี้ย มันมีหลายหน้าแล้วก็สมมุติถ้าเกิดว่าเราใช้ปีนี้ไม่หมด เราเก็บไปใช้ปีหน้าได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นก็นะ เนี่ย อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันไม่มีไซส์อื่น นะ แต่ก็แบบเนี่ย ถามว่าพกมันทำไมต้องสองเล่มปกติสองเล่มไม่ใช่สองเล่ม <laughs> พูดจีน พูดจีนทำไม นั่นแหละก็ ปกตินี่จะมีประมาณ3เล่มนะคะ ก็คือ แต่ว่าอีกเล่มหนึ่งอะอยู่ในล็อกเกอร์ ปกติเล่มเนี้ย จะไม่ได้พกมาที่บ้านหรอก คือจะอยู่ในล็อกเกอร์เหมือนกัน แต่วันนี้คือมันมีการบ้านวิชานี้ก็เลยเอามาด้วย นะคะ สมุดนี้มันเป็นสมุดที่เราสามารถที่จะดึงกระดาษออกมาได้ แล้วก็แบบส่งครูเลยอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่ง่าย นะ แล้วก็แยกวิชาได้ด้วย จดตามวิชาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ มีสมุดอีกประเภทหนึ่งค่ะ ก็คือสมุดที่เขาเรียกว่า composition book ซึ่งถามว่า ต่างกันอย่างไร สมุดแบบนี้ที่มีห่วงก็อย่างที่บอกคือมันสามารถที่จะดึงเอากระดาษออกมาได้ นะคะ โดยไม่แลดูแบบประมาณว่า มันแลดูดีอะคือแบบประมาณว่า ถ้าเกิดสมมุติว่า อันเนี้ยมันเป็นสมุดแบบที่ดึงไม่ได้ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดว่าคุณไปดึงมันนะ มันก็จะแลดูแบบเละเทะไปหมดนะคะ คือมันจะแลดูแบบมันขอบมันจะไม่สวยแล้วมันก็ โอ้โห คือมันไม่ใช่สมุดแบบที่เป็นกระดาษที่ดึงออกมาได้นะคะ ซึ่งเนี่ยอันนี้ก็เป็นจดธรรมดาวิชาโฮมรูมอะไรอย่างเงี้ยนะ เฉยๆธรรมดา นะ เป็นสมุดที่เขา request ทั้งนั้นนะ เหลือ 20% โอเค ต่อไป อันนี้เป็น ไม่ใช่สมุดค่ะ เป็น graph paper ซึ่งก็อันนี้สำคัญนะคะ ควรจะต้องมี เพราะว่าในวิชา math เนี่ย ส่วนมากเขาจะถามหา graph paper ตรงเนี้ย แล้วคุณก็จะต้องมีสักอันหนึ่ง ลองหาดูนะ ลองหาดูเผื่อไว้ เผื่อแบบประมาณว่าบางที math เวลาทำกราฟเนี่ย ครูเขาจะไม่อนุญาตให้ ถ้าครูที่เขาไม่เข้มงวดมาก เขาจะแบบ โอเค ไม่เป็นไร ไม่ต้องใช้ graph paper ก็ได้ แต่เราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าเราจะเจอครูแบบไหน ถ้าครูแบบที่เข้มงวดมาก ไม่อนุญาตให้ใช้กระดาษธรรมดา ต้องเป็น graph paper เท่านั้น ก็เลยพกมาด้วยอะค่ะ ไม่มีอะไรมาก จากนั้นก็มี อันนี้เป็น ไบเบิล ซึ่งเรียนวิชาไบเบิลเหมือนกัน บังคับเรียน ก็เลยเอามาด้วย ปกติอยู่ในล็อกเกอร์นะ อันเนี้ย แต่ว่าวันนี้มันมีการบ้านวิชานี้เลยเอามาด้วย หลังจากนั้นก็จะมี นี่ค่ะ ดิก มีทำไมสองเล่ม คืออันนี้เป็นดิกไทยอังกฤษ ส่วนอันนี้เป็นดิกอังกฤษอังกฤษ เพราะว่าบางทีเนี่ย คุณอย่าคิดว่าคุณมี translate ในโทรศัพท์ของคุณแล้วก็จะอนุญาตให้คุณใช้นะ no ไม่มีทาง บางคนไม่อนุญาตเลย โทรศัพท์เอาขึ้นมาโดนยึด ยึดอาทิตย์หน้าก็มีนะ เพราะฉะนั้น เตรียมไว้เผื่อด้วยนะ จากนั้นก็มีอันนี้ค่ะ เครื่องคิดเลข คืออันนี้เป็นเครื่องคิดเลขที่แบบมันจำเป็นต้องซื้อนะ ถามว่าไม่ซื้อได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดคุณเรียนแมททุกคนต้องใช้หมด นะคะ คือมันเป็นเรื่องที่แบบจำเป็นอะ ครูเขาต้องถามให้คุณซื้ออยู่แล้ว เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวนินจะมาอธิบายในอีกคลิปนึงแล้วกันนะว่าตัวนี้มันทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ทำไมถึงจำเป็น แล้วก็ซื้อรุ่นไหนดีอะไรอย่างงี้นะ แต่วันนี้เวลาไม่ค่อยมีโทรศัพท์แบตจะหมดนะ แล้วก็ไม้บรรทัดค่ะสำหรับวิชาเลขแน่นอนอยู่แล้ว จากนั้นก็มี แว่นสายตาอุ้ย จริงๆเนี่ยสายตาสั้น แค่ประมาณสัก200เองมั้ง สั้นอยู่ข้างเดียวด้วยก็บางทีแบบครูเขากระดานไกลมองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยช่วยได้เยอะ ใส่แว่น แต่ไม่ได้ใส่ตลอด นะ แล้วก็ จากนั้น ก็มีอันนี้แรนดอมค่ะ บีทไว้ฟังเพลงไว้อะไรอย่างเงี้ย คือแบบโรงเรียนที่นี่เป็นเรื่องธรรมดาที่จะอนุญาตให้เด็กฟังเพลงได้ นะ ถ้าเกิดว่าครูใจดีเขาจะให้คุณฟัง ถ้าครูใจร้ายก็อด แต่บางทีมันก็จะเป็นนะสำหรับวิชาคอมอะไรอย่างเงี้ยนะ กล่องดินสอของเราซึ่งจริงๆแล้วก็มีแบบไม่เท่าไหร่หรอก ก็มีแบบพวกไฮไลท์ปากกาดินสอ แต่ว่าสิ่งที่เรามีอยู่ในนี้ก็คือจะมีอยู่2อย่างก็คือเป็น magnet เขาเรียกว่าตัว magnet แบบเนี้ย กับตัว แฟลชไดรฟ์ค่ะ คือถ้าเกิดว่าคุณเรียนคอม แฟลชไดรฟ์จำเป็นนะคะก๊อปงานกลับมาทำที่บ้านได้ เลิศ แล้วก็ไอตัว magnet เนี่ยก็คือบางทีคุณต้องมีงาน present หน้าห้อง ก็เอากระดาษมาแปะ magnet มี magnet ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย ช่องหน้า ช่องใหญ่ก็หมดแล้ว เหลือช่องเล็ก ตรงนี้ก็คือจะมีไม่ได้เก็บอะไรมากค่ะ เก็บนี่ มีลูกอมแพ็คหนึ่ง มิ้นท์อะเพราะว่าโรงเรียนที่นี่ไม่อนุญาตให้กินหมากฝรั่งนะคะ ไม่ได้ ห้ามกินเด็ดขาด อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ขี้กลัว คือแบบระแวงทุกเรื่องก็เลยแบบพกสเปรย์พริกไทยติดไว้กับตัวด้วย คือขี้กลัวมาก คือคนโรคจิตที่นี่มันมีถูกไหมล่ะ homeless ยิ่งเยอะเลย แล้วคือถ้าเกิดสมมติเขาจะมาทำอะไรเราอะ แบบเกิดเราโดนทำร้ายอะไรอย่างเงี้ย พกไว้เถอะเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน นะ อันตรายเกิดขึ้นได้เสมอ นี่ปีนี้ปีชงด้วยไงเลยแบบมโนจิตเรากลัวไปหมดอะ เริ่มกลัวแบบ <laughs> จิตเตลิดเปิดเปิงไปหมดแล้ว โอเค เหลือช่องหน้าค่ะ ช่องหน้านี่ก็สำคัญ เก็บของเยอะเหมือนกันนะ ข้างหน้า อ่ะเดี๋ยวเอาให้ดูก่อน จริงๆแล้วโทรศัพท์เนี่ยนินมี2เครื่องก็คือเครื่องที่ถ่ายอยู่กับเครื่องนี้ คือแบบเครื่องใหม่เนี่ยแม่เขาเพิ่งซื้อให้ จริงๆไม่ได้เพิ่งซื้อเราก็ซื้อนานแล้วนะ เครื่องนู้นเอาไว้โทร ส่วนเครื่องนี้เพลงแบบประมาณ100ก็เพลงอยู่ในนี้ แล้วไม่มีเวลาโหลดกลับไปเครื่องนั้นไง เลยพก2เครื่องปกติมันต้องอยู่ตรงนี้นะ ช่องนี้เก็บอะไรบ้าง โอเค เราเก็บนี่ค่ะ กระเป๋าตังค์ธรรมดา นะ เผื่อใช้โน่นใช้นี่ อะไรอย่างเงี้ยนะ จากนั้น ก็จะมี กระเป๋าเก็บบัตร แยกเอาไว้จากกระเป๋าตังค์ไม่เก็บรวมกัน เพราะนี่เป็นสิ่งสำคัญทั้งนั้นอย่างเช่น บัตรประชาชน บัตรนักเรียน โรงเรียนเก่า บัตรเครดิต แล้วก็ใบขับขี่ สองอันนี้มันเป็นบัตรแบบสะสมอะไรก็ไม่รู้นะ คือกระเป๋าตังค์หายได้ แต่ถ้าไอ้บัตรเนี่ย ไอ้ซองเนี่ยหาย ซวยนะคะชีวิต แบบประมาณว่า โอ้โห แล้วลองคิดดูสมมติถ้าเกิดเราแบบเก็บบัตรสำคัญไว้ในกระเป๋าตังค์อะหายหมดอะต้องทำใหม่หมดอะไม่ดีนะ เออเคยแล้วนะแบบชีวิตลำบากมากเลยแบบเก็บแยกดีกว่านะ แล้วก็อันนี้เป็นสีเทียนค่ะ ซึ่งช่วงนี้เรียนไบเบิลแล้วไบเบิลให้วาดรูปอะไรอย่างเงี้ย วาดรูปแบบวันที่1ทำอะไรวันที่2 3 4คือเรียนไบเบิลแบบเหมือนเรียนคล้ายๆกับเด็กเรียนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบนะ เอาสีมาด้วยเผื่อจะระบายสีอะไรอย่างงี้ คือเขาให้วาดรูปเกือบทุกวันนะคะ มีกระจกอันนึงไว้เช็คตัวเอง พังแล้วด้วยแต่ก็ไม่แคร์ ไม่แคร์อยู่ดี เอาไว้เช็คตัวเองได้อะไรได้ แล้วก็ต่อไป นี่เป็นน้ำยาลบคำผิดค่ะ แต่แบบเป็นป้ายๆ เพราะว่าบางทีเราจะมีแบบเป็นขวดที่มันเป็นน้ำยาธรรมดา คือเป็นขวดแบบบีบๆอะแต่ว่าอันนั้นอะถ้าเกิดว่าเราผิดแบบทั้งบรรทัดอะไอ้นั่นมันไม่ช่วยไง มันจะเปลืองมาก เราก็เลยแบบพกไอ้นี่ไว้ดีกว่า เผื่อมันผิดทั้งบรรทัด เป็นคนอย่างเงี้ย คือแบบบางทีทำงานอยู่บรรทัดนี้โดดไปบรรทัดนู้นอะไรมั่วมาก หลังจากนั้นก็จะมีลิปมันหนึ่งแท่งค่ะ เพราะเป็นคนปากแห้งมาก ต้องทาตลอด คือมันเป็นของจิปาถะนะช่วงนี้ แล้วก็อันนี้เป็น hand cream บางทีมือแห้ง ก็ทาในคาบนะ แล้วก็จากนั้นมีไอ้นี่ paper clip ค่ะ อันใหญ่ๆแบบนี้แหละ เนื่องจากว่าเรามีแฟ้มอยู่อันเดียว บางทีเวลางานทุกวิชามันปนกันไปหมดเนี่ย ไอ้ใหญ่ๆแบบนี้แหละ ช่วยแยกงานได้ ให้เป็นหมวดเป็นหมู่ว่าเนี่ยวิชานี้ อันนี้ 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 ไม่อย่างนั้นปนกันโอ้โห ชีวิตวุ่นวายค่ะ พกอย่างนี้ไว้เลย ใหญ่ๆฝรั่งมันมาทัก นี่ยู โอ้โห แม่เจ้า ฉันเพิ่งเคยเห็นคลิปหนีบกระดาษใหญ่ใหญ่อย่างนี้มันเป็นฝรั่งเห็นแล้วมันร้องโอ้อย่างเงี้ย นี่เป็นอะไรที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมา ใหญ่ที่สุดเท่าที่ชีวิตเคยเห็นมา ฉันก็แบบไม่แคร์ อันเล็กๆใช้มันใช้แล้วมันชอบหาย อันนี้เป็นเขาเรียกว่า hand sanitizer ค่ะ ก็คือเป็นเจลล้างมือ พกมาทำไมสองอัน จริงๆแล้วอันนี้เป็นอันที่ต้องอยู่ในกระเป๋า อันนี้มาจากล็อกเกอร์แล้วลืมเอาไปใส่ไว้ในล็อกเกอร์ คืออันนี้เป็นอันที่โรงเรียนแจกนะ ลืมเอาไปเก็บไว้ในล็อกเกอร์อ่ะ เออ มันก็เลยแบบติดมา เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไปใส่แล้วนะ คือบางทีมือสกปรก ไม่อยากจะเข้าไปในห้องน้ำทุกครั้งเพื่อล้างมือ เพราะว่าห้องน้ำที่นี่เป็นอะไรไม่รู้ คือนักเรียนมีแค่ประมาณ 60-70 คน เขาก็เลยมีห้องน้ำหญิงหนึ่งชายหนึ่ง คือใช้ได้ทีละคนนะว่างั้นนะบางทีเราต้องการล้างมือด่วนๆไม่ได้ต้องการใช้ห้องน้ำ ก็ใช้ค่ะหยิบมาใช้อันใดอันหนึ่ง นะแล้วก็ สุดท้ายแล้วค่ะก็เป็น หูฟังนะคะซึ่งก็เป็นหูฟัง จริงๆแล้วครู ESL เขาบอกว่าควรจะต้องมีหูฟังแบบนี้เอาไว้อันนึงนะคะ ซึ่งเขาจริงๆแล้วก็จริงๆบีดก็ใช้ได้แต่เขาบอกว่าขอให้เป็นอันที่ถูกหน่อยเพราะว่า เผื่อมันแบบไม่รู้ว่าทำไมนะแต่เขาบอกขอให้เป็นอันที่มันถูกหน่อยเผื่อมันพังไปจะได้ไม่เสียดายอะไรอย่างเงี้ยมากนะคะ พูดเยอะมากสำหรับวันนี้ก็ หมดแล้วค่ะหมดจริงๆ เหนื่อยมากจริงๆใช้เสียงเยอะมาก นะก็สำหรับ เดี๋ยวพูดเรื่องเครื่องคิดเลขนิดนึงแล้วกันเนาะไม่แยกละ ก็คือเครื่องคิดเลขอันนี้นะคะเป็น สำหรับใครที่เรียน Algebra 2 รุ่นนี้ก็คือ TL83 จากยี่ห้อ Texas Instruments นะคะจริงๆมันจะมี2ยี่ห้อก็คือมี Casio กับ Texas Instruments นะคะถ้าคุณเรียน Algebra 2 เนี่ย คุณต้องใช้รุ่น TL83 กับ TL84 มันจะมีรุ่นอื่นด้วยนินไม่รู้เหมือนกันแต่รุ่นนี้มัน จะทำกราฟได้อะค่ะนะ แล้วก็ Casio กับ Texas Instruments เนี่ยมันจะต่างกันตรงราคาก็คือ Casio จะเป็นแบบ เครื่องคิดเลขราคาถูกแต่ว่าของ Texas Instruments เนี่ยก็คือมันจะแข็งแรงกว่าทนทานกว่า ไม่เปลืองแบตเท่าอะไรประมาณนี้นะคะก็ นี่แหละเรียน Algebra 2นี่ก็ต้องใช้คุ้มมากเลยนะตัวนี้แบบใช้ทุกวันจริงๆซื้อมาแบบ แพงอะราคาแบบไม่มันเกินหลัก50ไปแล้วอะก็คือแบบปกติแล้ว50นี่ก็แพงแล้วนะ แต่อันนี้ขยับไปอีกอะ ซึ่งแบบตอนซื้อนี่แบบฝืนใจมากพ่อแม่ก็แบบ ฝืนใจ แต่พอซื้อมาแล้วมันได้ใช้จริงๆแล้วมันใช้ดีมากรุ่นนี้เป็นรุ่นเก่านะคะก็คือเป็นรุ่นที่ ไม่ต้องชาร์จแบต ของรุ่นของน้องนินที่ใช้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ต้องชาร์จแบตซึ่งนินว่ารุ่นเนี้ยโอเคกว่าซึ่งนินคิดว่าคงไม่มีขายแล้วแหละไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะแบบไม่ชาร์จแบตไม่ต้องชาร์จแบตมันก็ดีไงคือแบบไม่ต้องมานั่งวุ่นวายกับชีวิตอะไรเงี้ยเนาะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็พูดมาก นะคะหมดแล้วคลิป15นาทีสำหรับวันนี้ก็ เอาเท่านี้แหละค่ะ นะเดี๋ยวแบตจะหมดแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเมาท์มอยเรื่องอะไรให้ฟังอีกคาดว่าน่าจะเป็นเรื่องล็อกเกอร์โอเค สำหรับวันนี้คลิปหมดแล้วค่ะ จบสักทีไปแล้วบ๊ายบาย ไปแล้ว